เดือนเลยแม่
โอ้
โอ้
ใช่ใช้ได้นานมากแล้วก็แบบ
รถอยู่ไหน
ตัวนี้คือใช้ได้ทุกเฉดผิวเลยค่ะไม่วอกไม่เทา
นี่
ตะกร้าหายให้ออกแล้วเข้าใหม่นะคะ
ตะกร้าหายลูก
อุ้ย
ไม่ลูกค้าให้ออกแล้วเข้าใหม่จ้ะ
อ๋อ
อ๋อ ตกใจ กลิ่นหอมด้วยแม่ตัวนี้กลิ่นหอมติดผิวเลยค่ะ
กลิ่นหอมเนาะ
อุ้ย
กลิ่น
หอมแม่
จึ้งมาก
หอม
หอมไหมพวกเรา
หอม แล้วผิวสวยมาก
หอมจริง
แล้วตัวนี้มีแบบว่าบำรุงนะคะแบบมีบำรุงในตัวเลย
คือใครที่ชอบทาครีมนะสามารถทาได้เลยเพราะว่าพอทาไปเสร็จแล้ว
ทาปุ๊บขาวปั๊บ
ขาวปั๊บมันจะเด้งขึ้นมาเลยเห็นไหมพอเล่นกับแสงหนูดูหนูดูไฟที่เล่นกับแสงอะลูกพอไฟที่เล่นกับแสงเห็นปะ ฮูลาฮูลา
ลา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 ไม่ทะเล
ลาลาลาไปทะเลเฮ้ยอะไร
เฮ้
เย้เย้ทุกเวลา
เฮ้ทุกเวลาฮูลาฮูลา
ไป
เราก็ไปเรื่อยอยู่แล้วแม่
แม่มันกินเวลาเขาแม่
เอาเหรอ
อ่ะ
ทาไปแล้วคือผิวชุ่มชื้นด้วยนะคะตัวนี้จะไม่ทำให้ผิวแห้งเลยไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วย
อ๋อ
อ่า
ใช่ผิวจะชุ่มชื้นมากแบบผิวโกผิวฉ่ำเลยแม่
เขาถามว่ามีกันแดดไหม
มีค่ะมีกันแดดค่ะ SPF 30
โอ้โห
โอ้
กดได้เลยทุกคนผิวหอมด้วย
ใช่กดในตะกร้าเลยแม่แบบว่ามีแค่แบบพันสุดท้ายพันบ้าน
พันบ้านอุ้ย
ทันอีกแล้วทันบ้านอีกแล้ว
แบบ แบบแซ่บๆเลย
ตอนนี้ออกไป300หลอดแล้วจ้า
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอาให้หมดพันบ้านเร็ว
เอาให้หมดเลยพันบ้านเอาให้หมดเลยนะคะกดกันได้เลย
ใช่ มีไม่เยอะก็คือมีแค่นี้ก็คือหมดแล้วหมดเลยค่ะแบบมีจำกัดมากๆแล้วก็แบบจัดโปรให้เลยแค่หลอดละ249 บาทคุ้มมาก
อ๋อแม่ เหงื่อเยอะนิดนึงค่ะไปเล่นหน่อย
แม่ย่า
ใช้ได้นานเป็นเดือนๆเลยค่ะตัวนี้
โอ้โห
นี่เริ่มถือแล้วเริ่มถือแล้วเริ่มถือแล้ว
รีบจิ้มเลยค่ะโปรดีมากหอมมากทาปุ๊บตก่ใจเลยเมื่อกี้ออกไป500บ้านแล้วจ้า
ใช
โอ้ ว้าวโอ้
บอกเลยว่าใครได้ไปติดใจแน่นอนตัวนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ
เอาให้หมดพันหลอดเองหอมด้วย
ใช่มีพันหลอดเอง
เกลี่ยง่ายเนาะเกลี่ย
เกลี่ยง่าย
เกลี่ยง่ายแล้วผิว
เลยแม่
ไม่เหนอะเลย
มันเด้งเวลาเจอแสงด้วยหรอกไม่ใช่อะไรนึกออกไหมลูก
ไม่เหนอะ
ใช่
จริงลองพี่ภูมิลองทาดูก็ได้นะ
ตอน
ได้
คะถ้าแบบใช้ได้
ค่ะพี่ภูมิได้เลยค่ะแต่จริงๆแต่จะท้ายดูนะคะ
อ่ะพี่ภูมิลองทาดูได้
จริง
แม่
ดูหน่อยแม่จะบอกว่ามันไม่วอกไม่เทาเลยบางคนแบบกลัวว่าเฮ้ยจะเทาหรือเปล่าคนผิวเข้มใช้ได้หรือเปล่าคือแบบร่อดนะคะเซตนี้
นี แม่บีท้ายทุกคนดูสิ
เออเกลี่ยง่ายเลยแม่
ต่อไปอีกเลย ชัดเจน
ซึมไวไหม
มันมีเปิด
ทีละหนึ่งทีละหนึ่ง
หนึ่ง
อุ้ยตายแล้วแม่คุณ
อ่ะ ทุกคนดูนะคะเนี่ย
โอ้ยตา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 ยผิวผิวผิวดีมากผิวดี
โอ้ดีม
ใช่แล้วตัว
มาก
าก
นี้
ดูดีความแตกต่างระหว่างข้างที่ทากับข้างที่
กันน้ำกันเหงื่อด้วยค่ะ
นี่
ไม่ได้ทา
กันน้ำกันเหงื่อไหม
ต่อไปนี้ภูมิจะใช้ทุกวันนะ
กันน้ำกันเหงื่อไม่ติดเบาะด้วยนะแม่ตัวนี้จ้ริงๆ
โอ ไม่ติดผิวด้วยไหมจ๊ะ
ติดสิแม่
ออกไป600 หลอดนะจ้า 600หลอดแล้ว
ขาวออร่ามาหมดวันนี้
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
เท่าไหร่แล้วนะแม่
600 หลอด
600 หลอด
ค่ะ
อุ้ย ปังมา
เอ็นดู เอาขายลูก
ตัวนี้คือผู้ชาย ทาได้นะคะผู้หญิงก็ทาได้บอก
ในนี้มีผู้ชายปะไม่มี
ไม่มีค่ะ
ผมครับเมื่อกี้ผมกล้ามหน้าอกครับผมครับ
อ๋อ
ระวัง
ไม่เห็นไม่เห็น
กดค่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับ
เดี๋ยวจะทามือชายหนุ่มคนนี้ให้ดูนะคะ
นี่
ใช่
นี่ครับนี่ครับ
อะลองบางๆคิดว่ามันจะสวยไหมหรือว่าเอาหนาๆไปเลยอะ
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้
แล้วกลิ่นหอมติดผิวมากแม่แบบไม่ต้องฉีด
ใช
ใช่ห่อมมากหอมมากนี่
เรื่อง
ใช้แทนน้ำหอม
ดู
จริง
ได้เลย
เหมือนแบบโลชั่นน้ำหอมเลย
อืม
แบบถ้าใช้อันนี้ปุ๊บแล้วเดินผ่านผู้ชายผู้ชายขอดูหลุมมหัศจรรย์นะแม่
อุ้ย
เออ
ผู้ชายเหลียวหลัง
หลุม
ลูกมา
แน่นอนคือมันขาว มาก
Can you see you หลุม
ลูกีไง
มาลุกิ
มาลูกีไง
มาลุกิ
ผู้ชายเดินมาขอดูกีเลยอะแบบ
ออกไป 700หลอดแล้ว
อุ้ย
เหลืออีก300หลอดนะคะกดกันได้เลยนะคะ
อีก 300หลอดค่ะแม่
นี่เทียบเลย
ฝากกดหน่อยนะ
เทียบเลยเทียบเลย
เทียบเลยนะเนี่ยเมื่อกี้น้องบูมก็ทาข้างหนึ่งไม่ทาข้างหนึ่งนะลูก
ตัวนี้ไปรับรองไม่ผิดหวังไม่ติดเสื้อผ้าไม่ติดเบาะเลยนะคะ
เอาให้หมดพันหลอดเร็วอีก300หลอดเอง
อีก300หลอดเองช่วยกันกดหน่อยนะคะ
ทาแล้วจะปรับให้ผิวขาวขึ้นแบบ1-3ระดับเลยไม่วอก
เอ
โอ้โ
ไม่
อ
ห
เอากดเลยนะคะกดเลยเอาไว้เหลืออีก100หลอดสุดท้ายจ้า
ไม่น้อยหรอ
ใช่เหลืออีก100หลอดสุดท้ายค่ะ
มีแค่พันหลอดจริงๆแม่คือใครทานคือแบบรับรองว่าคุ้มมากๆไม่เป็นข้าวไม่เป็นขุยด้วยตัวนี้
ฉ่ำวาวเลย หอม
ต่ำจริง
หอมมากเนี่ย
หนูใช้ตัวนี้คือแบบคนทักตลอดว่าผิวขาวผิวเนียนอะไรอย่างเงี้ยเนียน
เอาอีจินเทียบไปดูซิลูกสองข้าง
คือคนดูไม่ออกเลยว่าแบบพอกหรือเปล่าโป๊หรือเปล่าแบบเหมือนขาวขาวมาแต่เกิด
ที่ทำ ทำมัน สวยมากผิวแบบว่าแบบ
อุ้ยดูส
สว่างขึ้นเลยทุกคนอ่ะอีก100หลอดสุดท้าย
ิ
ค่ะ
นี่ก็ทาแล้ว
จิ้มจิ้มจิ้ม
จัดโปรให้แซ่บๆเลยแม่ปกติคือแบบขาย290วันนี้ก็คือจัดให้ในราคาพิเศษเลย
เขาบอกว่ากดแล้วนะคะใช้ดีมากค่ะเอาดู
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณนะคะ
หอมมากเลยอะตอนนี้ในห้องก็คือหอมทุกกลิ่นเลยอะ
ค่ะ
ใช่
มีคน
กลิ่นแบบดูดิ
มาแบบติดหอมไทย
ใช่กลิ่นสมูทตี้อย่างเงี้ย
โอเคตัวเองขอบคุณนะ
ปังปังยอดเวอร์แล้วล่ะ
ขอบคุณนะคะ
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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เออขอบคุณนะลูก
เออถ่ายก่อนแล้วถ่ายพี่ก่อน
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ขอบคุณคุณนะ
เอาไปหมดเลยแม่ขอบคุณค่ะมาใหม่นะ
ขอบคุณนะคะเออเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ขอบคุณด้วยเช่นกันแม่
เดี๋ยวแม่ต้องทักทางนี้หนู
เอาแชมพูสต็อกมาเยอะ
เออต้องทักที่ไหนอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่กล้าทักมากเลยเพราะว่าพี่เกรงใจ
ทักหนูเลย
บีอ่ะ
สามก้อนเอาไปหมดเลยลูก อ่ะเอาไปหมดเลยซอฟานดึงตะกร้าได้เลย ได้ค่ะไปหมดเลย
เนาะ
อู้ได้ยายฝันสวยอะไรขนาดนี้นะคะ
โอ้สวยจังเลย
เออยายซอฝันนะ
หนึ่งถุงยังไม่ตึงที
เดี๋ยวเขาเป็นคุณหนูคุณหนูนะคะลุกเลิกของเขาอะ
เอาทองปั้นก่อนค่ะพี่แอน เนาะ
เขาไม่มาส่งซอแล้วนะเขามาส่งคุณหนูแล้วนะคะยายฝันเนี่ยสวยนะ
นี่ล่ะ
นู่นเอาที่พี่ซูเลย
ผมเป็นผู้ชายแท้ผมยังเขินเลยครับ
อืม
มา เนี่ยนี่ของหนูใช่ไหมลูก เมื่อกี้แม่ซื้อข้าวเหนียวหมูมาฝาก
เจนนี่ค่ะแม่บีอุ้ยขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกินกันนะลูก
กินนี่อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวหนูหิวหนูกินเลย
ได้ครับแม่
แล้วเดี๋ยวเจอกันนะลูก
สวัสดีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะแม่นะขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนนะค
หมื่นบ้านเลยนะร
ขอบคุณนะ
ะ
อบหน้าหมื่นบ้านนะแม่นะ
ขอบคุณนะน้องชาย
ขอบคุณได้ครับผมพี่สาว
เจอกันลูก
พี่พวกขอบคุณนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันนะ
พี่แอนทองผสมถึงแล้วทุกค
เย
น
้
เอาไปแกะกับพี่ซูเลยค่ะ มีเป็นเก้าอี้ให้แขกหน่อย ซอฝันมาเลยจ้าเอาทำกันได้อยู่
มึงใส่ก่อนถ้าไม่ใส่ก็ไปเก็บคาเทีย
อ่ะพี่การเมื่อกี้แหวนอยู่ไหน
เอาไปเก็บดีๆ เอาไปเก็บดีๆเลยเอาไปเก็บเลย
อันนี้ แหวนเมื่อกี้ส่งให้ใคร
แหวนให้บีไปแล้วค่ะน่าบีน่าจะเก็บไป
อันนี้
เอาไปเก็บเลยจะได้ไม่ต้องเอามาวาง
แล้ว อันนี้พี่กัน
มา
มาจ้ะมาจ้ะมาจ้ะ
มาไหม
ส่งไป
นะคะ อันนี้เดี๋ยวขอเอากลับมานะคะพอดีมันเป็นของ tester เดี๋ยว
ค่ะ ได้
ได้
ส่งมาให้ใหม่ค่ะได้เลย
ได้ไม่มีปัญหา
ได้เลย
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขยับกล้องปะ
มาเร็ว
พี่ยูพี่ยู
รัวหัวใจมา20 ล้านหัวใจค่ะพี่มดดำสลับคิวนิดนึงนะคะสลับกับซอฝัน ก็เลยเดี๋ยวให้ซอฝันก่อนนะคะ พี่มดดำเลทนิดนึงค่ะสลับคิวเดี๋ยวเจอซอฝัน
ยูยูหอมไหม
แล้วก็พี่แอนทองผสม1
ยูยูหอมไหมครับ
ทุ่มตรงนะคะ
เออ
ติดอะไรเนี่ยป้าน้อยข้างล่าง
ติดกับการโต